เนี่ย
อ่ะ
อันนี้อันนี้พี่ทำเองเนี่ย
หมายถึงตัวไหนครับที่ทำเองครับ
เนี่ยเนี่ยทั้งพวงเลยเราสอดสะพายแร่งนี่
อ๋อสังวานนี่เหรอครับสัง
นะสังวานใช่
อันถักถักเองเลยไหมครับพี่
สวยดีพี่ต้อม
ซ่อนคงใต้ตะแกรงเห็นไหม
พี่พี่ถักเองเลยเหรอครับ
ทำเอง
ไม่ไม่ต้องถ่ายครับไม่ต้องถ่าย
อืม
เอาแค่เสียงก็พอครับ
ใช่เห็นไหม
เออถักสวยนะเนี่ย
สวยไหม
ถักให้สักเส้นสองเส้นดูพี่
ไม่ได้ถักเองพี่ซื้อมาทั้ง
อ๋อไม่ใช่บอกพี่ทำเอง
มันมีสำเร็จรูปเนี่ยเราก็มาใส่เอง มันมีขาย เราก็มาใส่เป็นสังวานเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมใช่
เล็กนะครับ
หลวงปู่สุข
หลวงปู่องค์นี้เราหลวงปู่สุครับ
ใช่นี่ไง
มีหลวงพ่ออีด้วยวัดสัตหีบ
ใช่ใช่เออเจ๊รู้เนาะ
มัน
ชัดเจน
หลวงอี
จะอ่าน อ่านอ่านได้ครับอ่านออกครับ
หลวงปู่อีนี่ ข้างหลังมีรอยจานด้วย
ใช่ครับมี
นี่ท่านจาน
อืม
ยัน
เองนะ
อันนี้เป็นรูปหรือว่าเป็นดินครับพี่
เป็นรูปถ่ายท่าน
เป็นรูปไอ้ตรงเตียจานนะครับเป็นเป็นตัวอะไรครับพี่
ใช่เป็นเป็นดินสอ
อ๋อเขาใช้ดินสอจานข้างหลังครับโอ้ย
ดินสอจานอันนี้เป็นสีภาพ
ของดีนะครับของพี่ต้อมเลยครับเนี่ย
ภาพสีเปียแล้วเจ๊เนาะ
เอาคุยท่านผู้ชมจะพูดกับเจี๊ยอะไรล่ะ
อืมมันต้องเป็นธรรมชาติ
อืม
อะไรที่มันเจาะจงมากเกินไปมันดูไม่ธรรมชาติเนาะเจ๊เนาะ
ครับ
เจี๊ยน้อยเจี๊ยนี่ยังไม่ธรรมชาติเลยเหรอ
อืม นี่ไหมนี่เสียงเสียงจากกล้องเสียงจาก จากในฟิล์มเลยนะจากผู้ให้ผู้ให้สัมภาษณ์ด้วย
อ๋อ
เนี่ยมันต้องฟังอย่างนี้เลย
เอาเจี๊ยเอาเจี๊ยเราชื่อเจี๊ยเลยนะเกศชโย
อืมทาง อืม เห็นไหมเห็นชัดไหม
อันนี้อันนี้วัดเกศชัยโยนะครับ
ใช่
สวยอะ
ซูมชัดไหม
ชัด
ชัดอยู่เนาะ
ชัด
อืม นี่เราเล่นกล้องนะอืมนี่นี่เขาเรียกวิธีเล่นนะ
พูดจาน่าศักดิ์สิทธิ์ว่าอุลตร้าแมน
เอออุลตร้าแมน
หูยาวก็ได้อย่าไปบอกหูยานนี่
ใช่
หูยานหรือหูอุน
หูยาว
คืออันนี้มันเป็น มันต้องมีมีลูกเล่นหน่อย
อ๋อ
พระ
อยากอยากจะทราบความรู้ครับเออพระสมเด็จ
นี่ นี่คือพิมพ์มีหลายพิมพ์นี่พิมพ์ฐานคู่
อ่าพิมพ์พิมพ์อะไรที่ เอ่อคนนิยมครับพี่ต้อม
พิมพ์ใหญ่ อันนี้พิมพ์ฐานคู่ก็นิยมเหมือนกัน
ถามคำตอบคำเนาะ
ใช่อันนี้อันนี้นี่นี่วัดบางพรมนะ
ฮะ
เห็นไหมเจ๊ชัดอยู่เนาะ
ครับชัดครับ
มันซูมได้ไหมนะ ซูมเห็นเนาะ
พอแล้วไม่เอาแล้ว นี่สวยแล้ว
ซูมเนาะ เห็นไหมเห็นชัดเนาะ เห็นพระชัดป่ะ
ดูเห็นชัดเลยเนี่ย
ชัด
เออ
เล็บก็มีตัดกันดำเลยนะ
เหรออ๋อเห็นขี้เล็บด้วยเหรอ
เห็นขี้เล็บ
ว้าวตา นี่ธรรมชาติจริงนะเนี่ย
ธรรมชาติจริง
ครับอืมรับรอง
โอเคครับ
เนื้อหาเราธรรมชาติล้วนๆเลย
อ่าต่อครับต่อครับฟังอยู่ครับ
เราอย่าไปเจาะจงอะไรเยอะเอาแบบธรรมชาตินี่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 หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด
อ่าอันนี้อะไรมีอะไรครับ อ่าออกออกจากวัดไหนครับ
เห็นไหมเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนี่ออกจากวัดมาเลยก็ทำมา
วัดวัดไหนครับ
เลี่ยม วัดช้างให้
วัดช้างให้นะครับ
ปีสองสี่เก้าเจ็ดอันนี้อันนี้เขาเรียกจากวัดมาแล้วแล้วก็
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับอันนี้นะครับ
เก้าสิบเจ็ดใช่ เอออันนี้นี่หลวงปู่ฟูวัดอ่าเบิร์มเบิร์มดังอยู่ดิ
ไม่ดังอยู่
สำรวงสุพรรณบุรีนะ
โอ้คุณ